สวัสดีครับ ช่องช่างปัญญาพาทำนะครับ วันนี้มารีวิว เวฟร้อย เวฟร้อยคลัตช์มือหรือว่าเวฟแซดนะครับ เอกสารครบเล่มโอนรถเดิมๆเลยนะครับ เป็นรถบ้านๆเป็นรถเดิมๆเป็นรถที่ราคาเบาๆที่สุดนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับเผื่อว่า ใครหารถ ราคาเบาๆไว้ใช้งานนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพ รอบๆคันกันนะครับ อะไรต่างๆก็ก็ใช้ด้วยกันกับเรียบร้อยครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาก็จะมีสายคาดนะครับ เป็นเป็นรถคาดมือครับ เป็นรถคาดเดิมๆคาดแท้ติดรถนะครับไม่ใช่ว่าคาดเรามาแปลงเอานะครับ เป็นรถเดิมจากจากศูนย์เลยนะครับเป็นรถคาดมือครับ สภาพก็ตามนี้นะครับ รถก็หลายปีแล้วล่ะครับ ใช้งานมายาวหลายปีแล้วล่ะครับแต่ว่าก็ยังยังรักษา เดิมๆอยู่ครับระบบต่างๆก็ใช้งานได้ปกติครับ เข็มไม้อะไรใช้ได้เบาะเบาะก็ล็อกได้ครับ กุญแจเปิดได้โชคมือโชคมือก็ก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ รถจอดนานเราก็เราก็โชกนะครับ โชกนะครับ ก็ บิดกุญแจ ก็สตาร์ทนะครับ ไฟเลี้ยวยังใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้ ไม่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับเป็นใช้ไฟเชือกนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้ได้นะครับ รถก็จะมีมีเสียงตามอายุการใช้งานบ้างนะครับมีดังมี เสียงบ้างแต่ว่าถ้าเราไป ไปฟิตเครื่องใหม่ก็ก็คงจะหายก็คงจะจะพอใช้งานได้ดีนะครับ แต่นี่คือได้มาเดิมๆอย่างนี้เลยก็ ก็จับถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมอย่างนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันเดิมดีมันก็น่าใช้อยู่นะ เสียงเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไฟต่างๆก็ก็ขึ้นหมดนะครับ ไมล์เกจความร้อนอะไรเกจน้ำมันก็ขึ้นนะครับ ครับ ท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ราคาเบาๆครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย เองครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เบอร์เดิมนะครับ เบอร์เดิมก็คือเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ ใกล้ไกลเราก็ส่งได้นะครับ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นค่าส่งราวๆพันห้านะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าจะส่งแถวกทมแถวรอบๆนะครับ แต่ว่าถ้าลงใต้ก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รถมีเอกสารครบนะครับ ใครที่สนใจหารถราคาเบาๆไว้ใช้งานก็ เป็นคันนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับ วันนี้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ